ลูกรักของพ่อ เทปหน้าโน้นพ่อพูดยาวไป ลูกคงอยากจะตั้งใจเรื่องที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปรารภ เป็นว่าวันนั้นนอกจากเรื่องศูนย์แล้ว ก็ยังมีเรื่อง ปรารภ เรื่องการสงเคราะห์คนยากจน ว่าคนที่ยากจนนั้นถ้าเราจะให้อย่างเดียว มันก็มีประโยชน์น้อย แต่ก็จำจะต้องให้ ถ้าเขาจะอดตายเราก็ต้องให้เพื่อยังชีวิตไว้ก่อน ถ้าประโยชน์ใหญ่จริงๆแล้วก็ควรจะจัดหาคือชี้แจงในการประกอบอาชีพให้เขา แนะนำให้อันนี้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมอบให้ อาจารย์ประวินปุณศรีคณบดีเกษตรศาสตร์ เป็นผู้ไปช่วยงานในเรื่องนี้ แล้วก็มีนายทหารมีทหารหน่วยปฏิบัติจิตวิทยา ของศูนย์สงครามพิเศษก็ไปช่วยเรื่องนี้ เป็นอันว่างานของเรานี่ลูกรักมีฝ่ายช่วยเหลือมากน่าชื่นใจ อันนี้สำหรับที่ทรงมีพระราชปรารภต่อไปก็เรื่องการอ่างน้ำในเขตจังหวัดอุทัยธานี ในเขตจังหวัดอุทัยธานีที่หาน้ำแหล่งน้ำยากจริงๆแต่ว่าในตอนนั้นพ่อก็ยังไม่ได้สำรวจนั้นลูก เป็นนั้นว่าวันนั้นพ่อเห็นน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลาที่พ่อลากลับ พระองค์ทรงตรัสว่าบัดเดี๋ยวจะขาดพรรษาเพราะในพรรษา ถ้าไม่ไปก็เกรงว่าจะขาดพรรษา เห็นว่าพระองค์มีความเหน็ดเหนื่อยมาก พระเด็จแปรพระราชฐานก็ไม่ได้ไปเที่ยวไปงานทุกอย่าง ความจริงในระหว่างอยู่ที่นราธิวาสเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2520 พ่อและคณะของลูกบางส่วนไปพบกับพระองค์ที่จังหวัดสงขลา ต่อมาพระองค์ก็ให้ไปพักที่นราธิวาสร่วมกัน นี่เห็นว่าเมื่อไปที่นั่นก็ทราบชัดว่าพระองค์ไม่มีเวลาหยุดมีงานทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้าอย่างพ่อเองพ่อก็ทนไม่ไหว และน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถก็ทรงห่วงใยอย่างยิ่ง จัดอาหารมาเลี้ยงพวกเราทั้งคณะทั้งลูกทั้งพ่อ สำหรับพ่อทรงให้พลเอก สำราญแพทยาคุณ ใช่หรือไม่ใช่นามสกุลพ่อจำไม่ชัด มาดูแลเรื่องอาหารตลอดเวลา นี่เห็นน้ำพระทัยในความเมตตาปราณีของพระองค์แล้วด้วยอย่างลูกรัก ถ้าเห็นแล้วก็จำไว้ทำอย่างพระองค์ ความดีไม่หนีเราไปไหน ในเมื่อเราทำความดีใครเขาจะหาว่าเราเลวเราชั่วก็ช่างเขา จงจำวาจาของพระพุทธเจ้าว่าไว้ว่านินทาประสังสาขึ้นชื่อว่านินทาและสรรเสริญเป็นของธรรมดาของโลก ไม่มีใครจะหนีการนินทาไม่มีใครจะหนีการสรรเสริญได้ ขอลูกจงปิดหูลูกจงปิดตาลูกจงปิดใจ อย่ารับคำทั้งสองรายการทั้งคำนินทาและสรรเสริญ ถ้าลูกไปรับมันเมื่อไรลูกจะมีแต่ความทุกข์ใจเมื่อนั้น คุยกันต่อไปนะลูกรัก นี่พ่อพูดกับลูกของพ่อ พ่อไม่ได้พูดกับคนอื่นที่เขาคิดว่าเขาไม่ใช่ลูกของพ่อ หรือว่าที่เขาคิดว่าเขาเป็นปฏิปักษ์ต่อพ่อแต่พ่อน่ะไม่เคยคิดว่าจะเป็นปฏิปักษ์ต่อใคร ใครเขาจะคิดยังไงเป็นเรื่องอารมณ์จิตของเขาเราอย่าไปยุ่ง เขาอยากจะด่าก็ให้เขาด่า เขาอยากจะสรรเสริญก็ให้เขาสรรเสริญ เขาอยากจะนินทากลั่นแกล้งก็ให้เขานินทากลั่นแกล้งให้มันเป็นเรื่องของเขาเราอย่าเกี่ยว ใจของลูกจะมีความสุข เรื่องรับคำนินทารับคำสรรเสริญ นี่พ่อรับมาแล้วมันกลุ้มเหลือเกินลูกรัก ทำให้ไม่สบายทั้งกายและก็ไม่สบายทั้งใจ ตอนนี้เรามาคุยกันไป เป็นอันว่าวันนั้นเรื่องของภูพิงเขาเรื่องของสวนจิตก็ของผ่านไป ความจริงเรื่องมีมากกว่านี้แต่ว่าพ่อนึกไม่ออกใจมันสั่นลูกศีรษะก็เวียนตาก็ลาย เพราะว่าที่นั่งก็ไม่สบายนักไม่มีอะไรจะพิง มันเป็นห้องนอน แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อลูกแล้วพ่อทำได้ทุกอย่าง เมื่อกลับออกมาแล้วต่อมาได้ทราบว่าวันที่1 มีนาคม พระบาทสมเด็จยี่หัวทรงมีความพระราชประสงค์จะพบพ่อที่ภูพิงพระราชนิเวศ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่30ของก่อนเดือนมีนา 28 กุมภาที่ไม่ใช่มี30พ่อเดินทางไปพักที่ดอยปุย กับท่านพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารคือสารวัตรทหารอากาศ กองบิน4ตาคลี และก็จ่าได้10ตำรวจตระกูลตำรวจประจำที่เจ้าหน้าที่ผู้บังคับกองผู้กำกับท่านกรุณามอบมาให้ เป็นตำรวจประจำวัด นอกนั้นก็มีคนหลายคนมีคณะของลูกๆติดตามไปด้วยพอประมาณ เพราะว่าในที่นั้น รับคนพักไม่ได้มากนัก ไปถึงที่นั้นบนยอดเขามันก็หนาวลูกรักเวลานั้นพ่อเหน็ดเหนื่อยจากการแจกของตั้งแต่เดือนธันวาคม ไม่มีเวลาว่างก็เพราะว่าบรรดาลูกทุกคนก็ทำร่วมกับพ่อ ก็ทราบกันอยู่แล้วพ่อกินข้าวสองเวลาร่างกายมันก็ไม่ดี แต่พ่อทำไปนั้นก็เพราะกำลังใจอย่างเดียวกำลังกายมันเกือบจะไปไม่ไหว ต้องใช้กำลังกายช่วยกำลังใจมันจึงไปไหว ขณะที่พ่อจะไปเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่ภูพิงพระราชนิเวศ ลูกรักคงไม่ทราบ ว่าไข้มันกินพ่อมาเดือนเศษแล้ว พ่อเดินทางไปในที่ทุกแห่ง ที่ลูกเห็นหน้าตาพ่อยิ้มแย้มแจ่มใสแสดงการ รื่นเริงและแข็งแรงนั่นมันเรื่องกำลังใจนะลูกไม่ใช่กำลังกาย กำลังกายจริงๆมันจะไปไม่ไหว ลูกคงจะสงสัย ว่ากำลังใจช่วยกำลังกายได้ยังไง ถ้าลูกสงสัยข้อนี้แล้วก็พยายามปฏิบัติ ตามคำสอนที่พ่อสอนลูกไว้ ทำไปเมื่อเข้าจุดถึงที่สุดของอารมณ์ ลูกจะมีความรู้เองว่ากำลังใจมีความสำคัญกว่ากำลังกาย กายเพลียถ้าใจกำลังดีสามารถจะแบกกายไปได้ ต่อมาก็คุยกันวันนั้นเมื่อถึงวันที่1 มีนาคม 2521 ท่านรองราชเลขาภาวาสได้มาแจ้งบอกว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงให้เข้าเฝ้าเวลา 18 นาฬิกา ทราบว่าวันนั้นตอนเช้าพระองค์ทรงเสด็จไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เราไปกันมาก่อน เวลาใกล้ 18 นาฬิกาเสียงฮอมารถเขาก็มารับ พ่อเข้าไปที่ทักษิณพระราชนิเวศ ไปนั่งคอยประเดี๋ยวเดียวก็มีคนมาบอกว่า เวลานี้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จลงมาห้องรับแขกเป็นห้องพิเศษแล้ว พ่อคิดว่าพระองค์กลับมาประเดี๋ยวเดียวคงยังไม่ได้สรงน้ำยังไม่มีเวลาพักผ่อน เห็นพระพักตร์ของพระองค์แสดงการเพลียก็รู้สึกว่าเครียดทางร่างกาย วันนั้นเป็นอันว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ทรงเครียด พ่อก็เครียด เพราะพ่อเครียดจากไข้ไปกินพ่อ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ทรงเครียดเพราะความเหน็ดเหนื่อยไม่มีเวลาหยุดยั้ง หวังจะให้พสกนิกรของพระองค์มีความสุข วันนั้นก็เลยต้องคุยกันแบบเครียดๆรู้สึกว่าพระองค์ก็ไม่ค่อยจะมีความรื่นเริง พ่อเองก็หมดความรื่นเริงเพราะว่าต้องบังคับกำลังกายเต็มที่ด้วยกำลังใจ สมองที่จำเป็นจะต้องใช้มันก็ใช้ไม่ไหวมันมืดตื้อไปหมดลูกรักไม่ใช่ประมาท คำว่าประมาทสำหรับพ่อไม่เคยมีในชีวิต แต่ว่าจิตมันต้องมาคุมกำลังกายมันก็รื่นเริงไม่ไหว อันดับแรกเมื่อพระองค์ทรงพบพ่อ ท่านพระองค์ก็ทรงปรารภเรื่องการแจกของ และการหาแหล่งน้ำตอนต้นพระองค์ทรงตรัสขณะนั้นรู้สึกว่าท่านพีเสด็จคือหม่อมเจ้าพีเสด็จ ทรงเสด็จ ประทับอยู่ด้วย ทรงตรัสว่าเวลานี้จิตใจมันวุ่นวายเหลือเกินมันฟุ้งซ่าน อยู่ภาคเหนือแต่วางแผนภาคกลาง ท่านพีเสด็จทรงตรัสว่าพาวางแผนภาค อีสานด้วยและก็ภาคเหนือด้วย จิตใจมันฟุ้งซ่านมาก เมื่อเวลาไปตรวจภูมิประเทศมันแล้วพระองค์ก็ทรงชี้ไปที่ท่านพีเสด็จ เมื่อกลับมาก็ต้องเขียนแผนผังให้เขา นี่คนนี้ฟุ้งซ่านมาก ท่านพีเสด็จยิ้มแล้วก็ถอยหลังโกรธออกไปจากห้องนอกจากนั้นก็เหลือกับพ่อกับพระองค์เท่านั้น พระองค์ก็ทรงมีพระปรารภ ถึงเรื่องพระกรรมฐาน ที่พระอาจารย์วันเคยถวายไว้พระอาจารย์วันเคยนิมนต์อาจารย์วันเข้าไป แล้วทรงให้อาจารย์วันเทศ อาจารย์วันเทศประมาณสักชั่วโมงครึ่งถ้าพ่อจำไม่ผิด รวมความแล้วก็ปรารภเรื่องอิทธารมณ์กับอนิฏฐารมณ์ คำว่าอิทธารมณ์คืออารมณ์ที่ชอบใจ อนิฏฐารมณ์อารมณ์ที่เราไม่ชอบใจให้คุมกำลังใจไว้เท่านั้น สำหรับท่านอาจารย์เทศ ก็ทรงก็ได้ปรารภกับพระองค์ถวายพระพรไว้ว่าน้ำกระแสหัวใจน้ำใจเหมือนกับน้ำที่ในตุ่มมันนอนนิ่ง แต่ก่อนมันก็นอนก้นมองดูใส ถ้ามีอะไรเข้าไปกวนน้ำกระเพื่อมแต่ก่อนมันก็ผุดขึ้นมา เหมือนกับจิตใจของเราจริงๆแล้วมันมีความใสสะอาด แต่ที่มีความวุ่นวายด้วยประการต่างๆก็เพราะอาศัยที่ใจมันขุ่นเพราะอำนาจกิเลส ท่านขอร้องให้พ่อ จัดทำเทปถวาย พ่อรับปากว่าจะทำเทปถวาย สำหรับเรื่องนี้ขอยกไว้เพราะเทปยังไม่ได้ทำเวลานี้ทำแล้วยังไม่ถึงเรื่องนั้น ต่อมาก็ทรงปรารภถึงเรื่องการแจกของ เทปที่บรรดาลูกๆกำลังแจกของกัน เรียกหาของสิ่งนั้นสิ่งนี้กันเสียงขรม เพื่อจะเร็วทันใจบุคคลผู้รับ นี่น้ำใจของลูกทุกคนดีอย่างนี้นะเราเป็นผู้ให้ แต่เราก็ต้องเอาใจของบุคคลผู้รับอย่างนี้เป็นเรื่องดีที่สุดลูกรักจริยาแบบนี้อย่าทิ้งเสีย มันเป็นความดีที่จะพาให้ลูกทุกคนของพ่อไปนิพพานได้ พระองค์ทรงตรัสว่าที่แรกผมคิดว่าเป็นเทปกรรมฐาน นอนลงไปเปิดเทปฟังก็รู้สึกตกใจว่าเอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรกัน ในที่สุดก็ฟังไปจนจบ แล้วทรงมีพระราชปรารภว่าหลวงพ่อ ฝึกเด็กๆดีจริง ดีมากเด็กพวกนี้ดีมากหลวงพ่อฝึกให้เขารู้จักคุณในการเป็นผู้สงเคราะห์มีความเมตตาปราณี เด็กพวกนี้น่าสรรเสริญ แต่ว่าสำนวนนี้ถ้าผู้พ่อพูด ไม่ตรงกับพระราชดำรัสก็ขออภัยพ่อด้วยนะ พ่อถือใจความเป็นสำคัญ เพราะสำนวนการตรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าหัวนี่มีสำนวนสละสลวยมาก พ่อยังไม่เคยเห็นใครที่จะใช้สำนวนได้สละสลวย ละเอียดละอออย่างพระองค์ได้ นี่เป็นจุดหนึ่งที่ลูกรักของพ่อทั้งหมดควรจะภูมิใจ ว่าความดีของลูกที่ทำไปแม้แต่คนอื่นถ้าเขาไม่เห็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ยังทรงเห็น เราเองและคณะของเราเองก็เห็น เทวดาหรือพรหมหรือว่าพระที่ได้เข้านิพพานไปแล้วท่านก็เห็น ถ้าพ่อพูดอย่างนี้มีคนก็เคยเอาเรื่องไปกราบทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในวันไหนเนาะอาจจะเป็นที่สวนจิต หรือว่าจะเป็นที่ภูพิงพ่อจำไม่ได้ถนัด เห็นจะเป็นที่ภูพิงที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงมี พระราชดำรัสตรัสว่ามีคนบางคน เขาพูดว่าเวลานี้มหาวีระชอบอวดฤทธิ์อวดเดชมาก เขาปรารภในระหว่างที่พ่อป่วยหนัก เมื่อปีพ.ศ. 2515 หรือว่า 2513 ที่เจริญกรรมฐานขึ้นไปบนธรรมาสน์พ่ออาเจียนหนัก แล้วก็พ่อปรารภเรื่องนั้นกับลูกๆ พอดีคนนั้นเขาเอาเทปนั่นไป ก็เลยบอกว่าพ่อนะอดฤทธิ์อดเดชมาก พ่อก็ทูลพระองค์บอกว่าเขาจะนินทาว่าร้ายก็ช่างเขามันเป็นเรื่องของเขา พ่ออยากจะกราบทูลว่าเมื่อมีฤทธิ์ก็ควรจะเอาฤทธิ์ออกอวด เมื่อมีเดชก็ควรจะเอาเดชออกอวดไม่ควรจะเก็บฤทธิ์เก็บเดชไว้เพื่อให้ไร้ประโยชน์ แต่ถ้าพ่อพูดไปอย่างนั้นก็เกรงว่าพระองค์จะกระเทือนสะเทือนพระราชหฤทัย เพราะว่าถ้อยคำนั้นไม่ใช่ถ้อยคำของพระองค์เป็นถ้อยคำที่คนอื่นเขาว่ามา พระองค์ก็มาเล่าสู่กันฟังถ้าพระองค์เมื่อหลวงพ่อบอกว่าช่างเขา หลวงพ่อถือช่างเป็นสำคัญ แล้วก็ถวายพระพรว่าการนินทาว่าร้ายเป็นเรื่องธรรมดาถูกมันหนักต่อหนักแล้วไม่เห็นมันดีไม่เห็นมันชั่วเพราะถ้อยคำของคน พระองค์จึงได้ทรงตรัสว่าผมก็เหมือนกันครับเมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าผมฆ่าพี่ เวลานี้เขาบอกว่าเขาเขียนหนังสือว่าผมฆ่าพ่อตา เป็นหนังสือที่เวียนกันไปถึง7หน้ากระดาษพิมพ์ ถามจึงได้ตรัสทูลถามว่าฆ่าอย่างไงที่เขากล่าว ท่านตรัสทรงตรัสว่าเขาบอกว่าพ่อตาผมป่วยเป็นไข้ ผมก็เอาเหล้ากรอกปากแล้วก็พาพ่อตาวิ่งในที่สุดพ่อตาก็ตาย พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเรื่องนี้ไม่มีความสำคัญผมเรื่อยๆ ถือเป็นเรื่องเรื่อยๆคำเรื่อยๆก็หมายความไม่สนใจ ในเมื่อเราดีซะแล้วใครเขาก็จะว่าชั่วก็เป็นเรื่องของเขาเราก็ไม่ชั่วไปตามปากเขา ถ้าเราชั่วใครเขาจะมาชมเราว่าดีเราก็ไม่ดีตามเขาว่า นี่ตามพระพุทธฎีกาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างนี้ ฉะนั้นขอลูกรักทุกคน เมื่อฟังถ้อยคำนี้แล้วจงนำพระราชจริยาวัตรของพระบาทสมเด็จเจ้าหัวไปปฏิบัติ จิตอย่างนี้เขาเรียกว่าอุเบกขาจิต ถ้าจะเรียกเป็นวิปัสสนาญาณเขาเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ คนที่มีกำลังใจถึงสังขารุเปกขาญาณพวกคนประเภทนั้นไปพระนิพพานไม่ยาก นี่มาพูดกันถึงเรื่องนิพพานนี่ พ่อมีเรื่องอะไรจะพูดไหม ขอพูดเรื่องประโยชน์ในการแจกของกันก่อน เมื่อมีพระราชปรารภถึงเสียงของลูกที่แจกของ แล้วก็ทรงตรัสพ่อถวายเทปไปเรื่องหนึ่งถึงการแจกของและคนมารับ บางทีไม่ใช่คนจน เป็นคนที่มีกินมีกินมีใช้ไม่จนแต่มารับของ คนจนจริงๆแต่ไม่มารับของแต่เทปที่ถวายไปเห็นจะพูดยาวกว่านี้ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าวันนั้นผมนอนฟัง คิดว่าหลวงพ่อหรือพระมหาวีระ คงจะคิดว่าเราไม่โดน ท่านบอกว่าท่านนอนหัวเราะอยู่คนเดียว แล้วคิดว่ามหาวีระหรือว่าหลวงพ่อนี่คงจะคิดว่าเราไม่โดน เราโดนมาแล้วเคยถามในอำเภอเขาว่าคนจนที่แต่งตัวไม่ดีทำไมไม่มีมารับของแจก เห็นนี่ก็แต่คนที่แต่งตัวดีๆ แล้วทรงตรัสว่านายอำเภอตอบว่านายอำเภอเขาเห็นว่าคนบุคคลประเภทนั้นแต่งตัวไม่เรียบร้อย เขาเลยไม่นำมารับ นี่เป็นอันว่าแม้แต่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวก็ส่งโดนมาแล้วเหมือนกัน เท่าที่พวกเราโดนกันมาแล้วอย่างนั้นก็จงอย่าท้อแท้ใจคิดว่า พระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงมีบารมีใหญ่กว่าพวกเราอย่างโดน พวกเราถ้าจะเปรียบกับต้นไม้ก็เหมือนกิ่งหรือใบก้านหรือใบไม่ใช่ต้นไม่ใช่กิ่ง มีกำลังน้อยทำไมจะไม่โดน โดนแล้วก็จงวางเฉยนี่พ่อก็คิดไม่ออก เวลาที่กำลังพูดเนี่ยมันเวียนศีรษะ และมีเรื่องอะไรอีกบ้างที่พระองค์ทรงตรัสมันนึกไม่ออกนี่ลูกรักพ่อไม่ได้บันทึกมา เอาแต่เพียงที่จำกันได้ก็แล้วกันนะเพราะว่าพระองค์ทรงตรัสหลายเรื่องหลายประการด้วยกัน ตอนหนึ่งก็มาปรารภเรื่องน้ำ พ่อปรารภเรื่องน้ำที่บ้านทุ่งติว พระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงตรัสว่าสำหรับเรื่องน้ำที่บ้านทุ่งติวน้ำตกพระองค์จะทรงเสด็จไปดูเอง ถ้าเห็นสมควรรายการใดก็จะสั่งทำ พ่อจึงได้ถวายพระพรว่าถ้าพระมหาบพิตรเสด็จไป ก็คงจะทำสวยและแข็งแรงกว่าอาตมา ถ้าอาตมาสั่งจะทำก็คงจะใช้เป็นเขื่อนดินธรรมดาธรรมดา แบบสมัยคุณปู่ของพ่อเคยทำมา เพราะในเวลาที่ปู่ท่านยังหนุ่มไม่แก่เกินไป ก็มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายทางราชการ ตั้งให้ท่านเป็นผู้ควบคุมอาณาจักรเล็กๆอาณาจักรหนึ่ง เป็นบริเวณแคบๆแต่คุณปู่ท่านเป็นคนขยัน เห็นลำรางลำคลองไหนพอจะกักกันน้ำไว้ทำพืชทางเกษตรได้ทั้งฤดูฝนและฤดูแล้ง ท่านก็เกณฑ์บรรดาประชาชนบุคคลที่มีประโยชน์ร่วมกัน ไปทำเหมืองฝายเล็กๆด้วยคันดินกั้นน้ำ แล้วมาทำแล้วก็คอยทนุบำรุงทุกๆปีในที่สุดคือเหมืองฝายนั้นก็คงที่ไม่ต้องทนุบำรุงต่อไป เป็นอันว่าไม่ต้องเสียเงินงบประมาณ สำหรับบ้านทุ่งติ้วนี่ก็เหมือนกันเมื่อทางทหารก็แจ้งบอกว่าจะต้องใช้เงินประมาณ100,000 บาท พ่อตรวจดูกระแสน้ำและทางน้ำเดินเห็นว่าไม่จำเป็นต้องใช้เงิน ถ้าจะใช้แรงงานคนชาวบ้านนั้นช่วยกันทำ เพียง 2-3 วันงานก็เสร็จ เพราะประโยชน์เกิดแก่เขาเพียงถือข้าวมากินกันคนละห่อเท่านั้น และประโยชน์วันที่ได้คือความอุ่นหนาฝาคั่งได้น้ำใช้ทั้งปีเพราะเป็นกระแสน้ำตก ความมั่งมีสีสุขก็จะเกิดขึ้น พ่อก็มานั่งคิดเหมือนกันว่าทำไม ท่านที่มีความมีส่วนเกี่ยวข้องทำไมยังไม่ช่วยกันคิดเรื่องนี้ คิดกันเรื่องเดียวแต่เงินเงินเงิน เรียกว่าเงินงบประมาณสำหรับเงินของพ่อนี่ไม่ใช่เงินงบประมาณเป็นเงินของชาวบ้านที่อุทิศ เป็นได้เพียงพ่อบอกว่าถ้าหากว่าพ่อเห็นสมควรพ่อก็จะบอกบุญเงิน100,000 บาทไปให้ ถ้าพ่อไม่เห็นสมควรพ่อก็ไม่ให้ กลายเป็นความเข้าใจผิดของหน่วยราชการ จังหวัด อะไรละที่เกิดใหม่ ให้จังหวัดนี้อะไรเชียงรายแล้วก็จังหวัดอะไรที่เขาแยกกันออกมาพอนึกไม่ออกนะ จังหวัดพะเยา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเขียนหนังสือมาถามพ่อว่าทราบว่าเงิน100,000 บาท ผ่านมาทางท่านแล้วเวลานี้เก็บไว้ที่ไหน เพราะท่านได้เป็นกรรมการจะได้เอาเงินนี้ไปจัดการให้เสร็จภายในฤดูแล้ง แล้วก็ต่อมา กองพลสี่ส่วนหน้าที่เชียงคำมีพลตรีพร้อมผิวนวลก็เขียนหนังสือมาทำนองนั้นเหมือนกัน พ่อก็แจ้งไปบอกว่าเงินจำนวนนั้นพ่อยังไม่ได้หา ถ้าพ่อจะหาจริงๆถ้าพ่อเห็นสมควรแล้วก็พอหาวันเดียวก็ได้ ถ้าเห็นว่าไม่สมควรจะจ่ายเงินควรใช้วิชาสมัยคุณปู่ของหลวงพ่อไปทำ ว่าจะเกิดผลในที่สุดพลสี่ส่วนหน้าก็ใช้ทำแบบนั้นแต่ใช้แทรกเตอร์ทำดีกับสมัยปู่พ่อมาก ต่อมาเมื่อต้นเดือน มีนาคม ท่านเสนาธิการกองพลพร้อมด้วยคณะนายทหารก็มาแจ้งบอกว่าเวลานี้ทำเสร็จแล้วครับ ก็เท่านั้นแหละลูกรัก ถ้าใช้สมองกันชนิดพ่อคิดว่าคนโบราณ เขาเรียนหนังสือน้อยเขาไม่มีปริญญาชั้นประถมชั้นมัธยมก็ไม่มี แต่ว่าใช้ปัญญาแค่คนโง่ๆก็สามารถจะกักกันน้ำได้ สำหรับคนปัจจุบันนี้พ่อไม่เข้าใจ ว่าทำยังไงจึงจะต้องหางบประมาณกันเสียเรื่อย ถ้าเราจะใช้แรงงานช่วยกันตามนั้นมันก็มีผล เอาละสำหรับตอนนี้มองหน้าเทปก็หมดเสร็จแล้วนี่ลูก ฟังเทปม้วนสองต่อไปจะได้มีประโยชน์สำหรับในการฟัง